ครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีเปิดป่าช้าปฐมฤกษ์ไทยบ่อซัวนะครับ สำหรับท่านที่จะเป็นผู้แทนเข้ามาเฮงกังนะครับมาเริ่มงานเป็นท่านแรก ท่านอุกโจมีบัญชานะครับ คนแรกนะครับท่านแรกนะครับเต็งบักหมง ท่านที่สองภูเชียงทรง ท่านที่สามเหี่ยวเซียวยง ท่านที่สี่เล่าตังเตียท่านที่ห้า คุณประเสริฐสำราญจิตจากบ่อไร่นะครับ แล้วหลังจากนั้น จะเป็นรองประธานพงเลี้ยงนะครับ หลังจากนั้นเป็นรองประธานพงเลี้ยงนะครับเรียงลำดับต่อไป ก็จะเริ่มต้นด้วยเกาะนะครับตัวแทนเกาะเทงฮงตั้ง เริ่มต้นนะครับต่อมาเป็นตาเกาะที่เกาะหกเกาะเรียงลงไปนะครับ
นี่อยู่เกาะเนี่ย กะทิ เกาะกำแพง
ฮัลโหล ตัวเตียวสองจำจุดธูปไหว้ครับ คนถือธงห่วงอ่ะจุดธูปไหว้
มาเมื่อหน้าเราล้มจุดเกิดมา ลืมยิ้มปากไว้ต่อ ยิ้มปากไว้ต่อยิ้มลงเลย
ผมขอความกรุณานะครับ จะเชิญเฉพาะท่านที่ผมเอ่ยนามนะครับเข้าไปทำพิธีขุดเป็นปฐมฤกษ์นะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วเนี่ยพวกเราผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายจึงเข้าไปช่วยทำงานนะครับเพราะบังเอิญพื้นที่มันแคบนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย